ผมเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า คนเนี่ยที่มีรถอยู่ ถ้าผมจะไม่ขาย Ferrari สามห้าห้า เนี่ย ผมเชื่อก็ไม่มีใครได้ขับได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่unique มากๆ สวัสดีครับ พบกับผมปอ TNP Car อีกครั้งนะครับ วันนี้ครับผมจะพามาทำความรู้จักครับกับเขาเรียกว่าสุดยอดตำนานรถนะครับ หรือว่ารถที่มีนามว่า Ferrari นะครับ หรือว่าม้าลำพองนะครับ ซึ่งบอกว่าเป็นความฝันของผมเชื่อผู้ชายทุกคนที่รู้จักรถ ก็ต้องบอกว่านะครับ อันนี้คือรถในฝันของผมตั้งแต่เด็กเลยนะครับ รถรุ่นแรกที่เห็นที่บอกว่ากรี๊ดที่สุดเนี่ยคือ Ferrari สามสี่แปด นะครับ สามสี่แปด เนี่ยมันจะเป็นรถที่แบบ aerodynamic นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบรถที่แบบทรงเหลี่ยมๆนะครับ แต่ว่าเป็นสปอร์ต หลังจากนั้นครับขยับมาเนี่ยจาก สามสี่แปดเนี่ยก็จะมาเป็น สามห้าห้า สามห้าห้า เนี่ย จะมีเกียร์อยู่ สอง รุ่นนะครับ จะเป็นเกียร์กดเกียร์กดนะครับกับเกียร์ เอฟ วัน ซึ่งการทำงานของเกียร์เนี่ยก็แตกต่างกันไปคือ response ของเกียร์ที่ดีขึ้น แต่ความเหลี่ยมของ Ferrari เนี่ยถูกเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่คือแล้ว all new เปลี่ยนหมดทุกอย่างเลย ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวเจ้า Ferrari สามหกศูนย์ เนี่ยนะครับ ซึ่ง สามหกศูนย์ เนี่ยจะเน้นเรื่องความโค้งมนดีไซน์ คือระบบ Aero เนี่ยนะครับที่มนเนี่ยดีไซน์เนี่ยเป็นจุดเด่นที่ตอนนั้นเปลี่ยนเปลี่ยนจังหวะของ Ferrari และเป็นรถที่เนี่ยเครื่องวางอยู่หลังนะครับ เป็นเครื่องวางกลาง ก็ต้องบอกว่า ซี ซี สามพันหกร้อย ซี ซี เสียงที่แบบหวานจับใจเนี่ยมันน่าสนใจมากๆ อย่างแรกเนี่ยสีแดงตัวนี้เป็นแดงพิเศษ Ferrari เนี่ยจะมีสองแดงนะครับ จะมีแดงสดกับแดงไม่สด คันนี้เป็นสีแบบที่บอกว่าแดงแบบแดงสดที่เป็นแดงที่สุดของ Ferrari ชุดแต่งเนี่ยเป็นของยี่ห้อ ซี เอส นะครับ ซี เอส เนี่ยจะมีกันชนหน้า สเกิร์ตข้าง ฝาท้าย กระจกข้าง อันนี้เป็น ซี เอส หมดนะครับ ล้อก็จะเป็นตัวล้อ ซี เอส เหมือนกันนะครับ ท่อนะครับตัวนี้เป็นท่อของคาบิสโตแต่ด้วยกันชนที่เป็นกันชนแต่งเนี่ยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนเหล็กรูเนาะแต่เป็นเหล็กรูที่แพงที่สุดในโลกคือเหล็กรูระบายอากาศนะครับ เสียงเนี่ยจะหวานแค่ไหนเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ส่วนกรองเนี่ยกรองอากาศตัวนี้ถ้าผม ดูไม่ผิดตัวนี้เป็น GruppeM นะครับ เป็น GruppeM คาร์บอน แล้วห้องเครื่องตัวนี้เป็นห้องเครื่องที่เดิมแบบเดิมสนิทเลยนะครับ สิ่งที่พิเศษนะครับ รถที่คันอื่นไม่มีนะครับ คันนี้คือเบาะ bucket seat คู่หลังแข็ง หลังแข็งคู่นี้คู่หนึ่งประมาณ แปดแสน บาท แล้วไม่ใช่ว่าคุณมีแปดแสนเนี่ยคุณจะสามารถ ซื้อได้นะครับ ถ้าเขาไม่ขายมันก็ไม่มี ผมจะเล่าแบบนี้ดีกว่า Ferrari สามหกศูนย์ วันที่ผมรู้จักวันนั้นน่ะราคาเนี่ยอยู่ประมาณสัก ไม่น่าเกินห้าล้านห้าวันนี้ผ่านมาครับปี สองพันสิบเก้า ราคาตลาดเนี่ย ทุกเจ้าไม่มีใครขายสามหกศูนย์ต่ำกว่าแปดล้านเพราะอะไรครับ พอรถ Ferrari กราฟมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ วันที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยจะแพงมาก หลังจากนั้นเนี่ยราคาของเขาเนี่ยจะค่อยๆตกลงตกลงตกลงอย่างสามหกศูนย์มันออกมายี่สิบกว่าล้านตกลงมาเรื่อยๆครับ ต่ำสุดถึงห้าล้าน ผมยังไม่เห็น Ferrari ไหนต่ำกว่าห้าล้านนะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะทะยานขึ้นทะยานขึ้นทะยานขึ้นเพราะรถพวกนี้จะไม่ใช่รถที่มีหาได้ ทั่วๆไปอย่างสามห้าห้าเนี่ยมียี่สิบห้าคันในประเทศไทยยุคที่ผมรู้จักเนี่ยที่ เอฟ วัน นำเข้ามายี่สิบห้าคันพวกนี้มันจะค่อยๆเก่าลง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 มีอุบัติเหตุบ้างมีชนบ้างทำให้ผมเป็นหนึ่งในยี่สิบห้าคนเนี่ยที่มีรถอยู่ถ้าผมจะไม่ขาย Ferrari สามห้าห้าเนี่ยผมเชื่อก็ไม่มีใครได้ขับได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ unique มากๆสามหกศูนย์ก็เหมือนกัน ตอนนี้ทุกคนเนี่ยอยากเอามาเก็บเป็นคอลเลกชันใน garage นะครับที่จะมีสามสี่แปด สามห้า สามหกศูนย์ สี่สามศูนย์ สี่ห้าแปด สี่แปดแปดไล่ลงมาแล้วแต่ยุคว่าคุณเล่นอยู่ยุคไหนไอ้อย่างยุคผมเนี่ยคือสามสี่แปดนะครับแล้วถ้าหวังมากกว่านั้นก็คือถ้าในชีวิตอยากจะมีเอนซงเอนโซอะไรก็ น่าจะมีได้แต่โมเดลนะครับก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมของชีวิตแต่บอกว่า กราฟของ Ferrari เป็นแบบไหนกราฟของ Ferrari เป็นแบบนี้ลงตกเสร็จหลังจากนั้นมีแต่ขึ้นอย่างเดียวไม่มีตกนะครับนอกจากรถคันนั้นมีอุบัติเหตุราคาเนี่ย ของ Ferrari เนี่ย ต้องบอกว่าประเมินราคารถเนี่ยไม่ได้ประเมินที่ว่ารถรุ่นนั้นรุ่นอะไรนะครับจะประเมินว่าคันนั้นน่ะสภาพเป็นยังไงรถสภาพคันนั้นเนี่ยเดิมไหมเดิมขนาดไหนถ้าของแต่งแต่งถูกทางไหมมีชาติตระกูลหรือเปล่าไม่ใช่ว่า เอ่อเป็น Ferrari รุ่นนั้นแล้วจะราคาดีอย่างเดียวนะครับแต่คันนี้ครับผมต้องบอกว่าสภาพของรถเนี่ยมันสดมากๆแล้วซื้อไปเนี่ยคุณสามารถเอาเข้าเข้ามาเก็บใน garage ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูภายในชุดแต่งเรือนไมล์กันครับปะ ต้องบอกว่าภายในนะครับเป็นรถตามปีนะครับคันนี้ gen เนี่ยเริ่มจริงเนี่ย Ferrari ตัวสามหกศูนย์เนี่ยตั้งแต่ปีประมาณสองพันสามนะครับมาเรื่อยๆจนถึงปีสองพันแปด ก็ต้องบอกว่าเรือนไมล์เนี่ยให้ถึงความคลาสสิก แอร์เนี่ยก็เป็นลักษณะวงกลมมีทั้งหมดห้ารูนะครับแล้วตัวสัญลักษณ์ของความเป็น Ferrari คือ chassis number เนี่ยจะอยู่ที่กรอบคอพวงมาลัย ระบบเกียร์นะครับตัวนี้ Paddle Shift แบบคาร์บอนเกียร์เป็นระบบเกียร์กดนะครับแล้วก็เป็นระบบเขาเรียกก้านแบบเล็กมากๆพูดคำนี้ดีกว่านะครับแต่ผมจะพาไปสตาร์ทดูว่า feel มันเป็นยังไงบ้างครับปะ โอเคนะครับเวลาสตาร์ทเสร็จเนี่ยไฟ check engine ก็จะขึ้นแต่ว่า engine โอเคไหมนะครับเดี๋ยวรอดูที่หน้าหน้าปัดนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือ character เสียงของ Ferrari เลยนะครับ คือเสียงเครื่องของ เอ็น เอ ที่มันหวานมากๆนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าเครื่องแต่ละบล็อกแต่ละปีเนี่ยเสียงมันก็จะเปลี่ยนไป แล้วหลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีอีกแล้วนะครับ ถามว่าทำไมมันไม่มีครับ เพราะว่าหลังจากนี้เขามีการปฏิวัตินะครับเครื่อง เอ็น เอ โดยที่ว่ามันมีเรื่องของมลพิษนะครับ มลพิษว่า รถเนี่ยจะลดการใช้เครื่อง ซี ซี ใหญ่เพราะมลพิษเยอะ หลังจากนี้ Ferrari รุ่นใหม่อย่าง สี่แปดแปด เนี่ยก็จะเป็นเครื่องเทอร์โบทำให้มลพิษน้อยลงทำให้คุณจะมีเสน่ห์ที่ รถที่เป็นลักษณะ เอ็น เอ แบบนี้ผมบอกได้เลยครับ ไม่มีอีกแล้ว อันนี้เป็นตัวแบบที่น่าสะสมรุ่นหนึ่งคือ Ferrari สามหกศูนย์ Modena แล้ววันนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าจะมีพิธีกรสาวสวยนะครับมาเป็นตัวแทนถามคำถามนะครับจากทางบ้านนะครับเดี๋ยวพบกับน้องสาวผมครับพบกับน้องมิ้งเลยครับ
เย้สวัสดีคะโอ้โหวันนี้เห็นสีแดงมาเลย
มิ้งสวัสดีครับสวัสดีค่รับ โอเค วันนี้
รู้เลยว่าเป็น Ferrari
โอเคคือ Ferrari มันไม่ได้มีสีเดียวนะ
แต่ จริงเหรอ
ใช่แต่สีที่มันฮอตฮิตยอดฮิตที่สุดคือสีแดง
อ่า
สีน้ำเงินก็มีสีเหลืองก็มีสีขาวก็มี
แล้วพี่ปอชอบสีอะไร
พี่ปอเหรอพี่ปอชอบสีแดงครับส่วนเดอะ Ferrari ชอบสีแดง
แล้วทำไม Ferrari ถึงต้องเป็นรถที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของ Supercar ถ้าพูดถึง Supercar Ferrari ต้องออกมาเป็นชื่อแรก
อย่างแรกนะอย่างแรกนะพี่ว่ามันมาจากเรื่องของ
ๆอืม
ค่านิยมมากกว่าคนเนี่ยไม่รู้จักหรอกว่า Ferrari อ่ะคืออะไรมีรุ่นไหนบ้างอ่ะรู้อย่างเดียว
อืม
Ferrari มันแพง ข้อที่หนึ่ง
ใช่เพราะถ้าหนูเห็น
ข้อที่หนึ่งมันแพง
เพราะถ้าหนูเห็น Ferrari อยู่บนถนนน่ะหนูก็ต้องคิดละรถคันนี้แบบหลายล้านบาท
ใช่ทุกคนเห็นต้องแบบโหขอแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือ
ใช่ใช่
คือของผมเนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนเด็กเนี่ยนะ ขอมีแค่แบบ โลโก้อันนึงอ่ะหรือมีแค่ล้อ Ferrari อันนึงมาติดไว้ที่บ้านอ่ะ นี่เรื่องจริงนะ
ก็รู้สึก cool แล้ว
เขาแบบสักวันคือสักวันนี่เรื่องจริงนะครับผมบอกมีล้อติดไว้ที่บ้านว่าสักวันผมจะขับให้ได้นะครับถามว่าอะไรที่ทำให้เด็กผู้ชายรู้สึกแบบนั้นสำหรับผมนะครับอย่างแรกคือว่าทุกคนจะพูดคำว่า Ferrari คือสุดยอดรถ อันที่สองคือ Ferrari คือรถที่แพงมาก อันที่สามมันคือรถที่ทรงมันสวยและมันหาดูได้ยากมันคือ unique จริงๆนะครับแต่ถ้าถามผมว่า Ferrari เนี่ยมันขับดีไหม ผมแบบพูดออกสื่อเลยครับมันขับแย่มาก
ดีไหม ว่า ทำไมอะคะแล้วทำไมมันถึงแพง <laughs> มันจะขับแย่ได้ไง
ต้องบอกงี้ เขาไม่ได้มีรถเอาไว้ขับดี คำว่าขับดีของเราคือแอร์เย็นเพลงเพราะ เบาะนิ่ม
ไม่เป็นแบบนั้นเลย
ไม่มีเลย
แอร์ไม่เย็น
แอร์ไม่เย็น
เพลงไม่ดี
ธรรมดามาก
แล้วก็เบาะไม่นิ่มด้วย
โคตรแข็ง
แล้วทำไมคนยังยอมจ่ายเงิน
อ่า
แพงๆขนาดนั้น
ถามว่าทำไมคนถึงยอมจ่ายเงินใช่ไหมครับเพราะว่ารถของ
ใช่
Ferrari เนี่ย Enzo เนี่ยผลิตออกมาเนี่ยไม่ได้ให้ผลิตมาใช้บนท้องถนน เขาผลิตมาให้ใช้บนสนามแข่ง
อ๋อ
นะครับ อย่างแรกคือ body เนี่ยเขา lightweight พอ body เขาเบาเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าสะทกสะท้านเข้ามาในรถนะครับ อันที่สองเนี่ยระบบแอร์เนี่ยด้วยเครื่องที่มันอยู่ด้านหลัง
อ๋อมันจะร้อนใช่ไหม
มันทำความร้อน นึกออกไหมมันก็เอาไอร้อนน่ะผสมเข้ามาทำให้มันนั่งไงก็ไม่สบาย บวกกับเบาะเนี่ยมันเป็นเบาะที่แข็งอย่างคันนี้เป็นเบาะ bucket seat มันจะแบบ กระดึกกระดึกกระดึกอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนเหมือนเล่นเครื่องเล่นแข็งแข็ง
อ่ามันไม่ใช่แบบเหมือนนั่งแบบเบาะใหญ่ๆสบาย
สบายสบายนิ่มๆหลับได้นั่งคันนี้คือตื่นตลอดเวลาเหงื่อท่วม
ไม่ใช่ อ่า อ่า
แล้วก็
เสียงดังด้วย
จบละ
แต่มันมีความสุขครับ
มีความสุขเพราะว่า
คนที่เสพเนี่ยมันแบบ
ค่ะ
ผมพูดจริงๆนะ แค่เขาจอดดูอ่ะเขาก็มีความสุขหรือได้ยินเสียงตอนมันสตาร์ทบัม
มันได้ความแบบ
เหมือน
ความเร้าใจอะเชียร์ไงอย่างนั้นปะ
มันได้ความเร้าใจได้ความภูมิใจแล้วมันรู้สึกว่าวันนี้เขาได้ควบม้าที่แบบ มันเป็นม้าที่แพงระดับโลก ผมเชื่อผู้หญิงก็มีทุกคนเหมือนกัน
อ่า
บางคนก็ชอบอาจจะชอบปั่นจักรยาน บางคนก็อาจจะชอบถือกระเป๋าดีๆอ่ะมิงชอบอะไรมิงชอบอะไร
มิงเหรอมิงก็ชอบออกกำลังกาย
ออกอะไรมั่งครับมิงออกอะไรมั่ง
ชอบปั่นจักรยานตีแบด
สวนภูมิอย่างนี้เหรอ
ว่ายน้ำไม่แล้วถ้าเทียบนะ Ferrari เป็นเหมือนผู้หญิงบุคลิกหนึ่งให้เป็นผู้หญิงแบบไหนคะคันนี้
พี่ปอ
อืม
อย่างแรกเลยนะ
คิดนานจัง
ผู้หญิงคนนี้คือเป็น top model นะ
ว้าว
ผู้หญิงที่ขับผู้หญิง Ferrari เนี่ยคือ top model อันนี้คือผู้ชายพูดอย่างนี้จริงๆเลยนะ ถามว่าเพราะอะไรรู้ว่าเพราะ
เพราะอะไรคะ
shape shape ของเขาเนี่ย คนที่เป็น top model เนี่ย shape เขาจะต้องแบบเป๊ะจริงๆ firm จริงๆ อันที่สองครับ ค่า maintenance แพง
อ่า
top model เนี่ย maintenance แพงมากนะครับ
ไหนจะเสื้อผ้าหน้าผมรูปร่างข้างนอกข้างในอ่ะ
อ่า อ่า อันที่สามเนี่ย
ค่ะ
พร้อมโดนเสียบได้ตลอดเวลา
คืออะไร
คือ
เดี๋ยวนะพูด
Ferrari คันนี้
หนูเริ่มแบบว่าคืออะไรพี่
สมมุติเราควง top model ใช่ไหม ลองทะเลาะกับ top model คนนี้มีหนุ่มคนใหม่เข้ามาจีบได้ทันที โดยที่เขาไม่แคร์ด้วยว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้จะเป็นแฟนใคร
พร้อมโดนเสียบ
พร้อมโดนเสียบ คือโดนเสียบเนี่ย คือถ้าคุณควง top model คุณดูแลไม่ดีนี่ไปเลยนะเหมือนกัน Ferrari ถ้า maintenance ไม่ดีเนี่ย พร้อมมีคนเป็นเจ้าของใหม่ทุกนาที
โอ้โหอย่างนี้คนมีคนคนเป็นเจ้าของนี่
เห็นภาพ เห็นไหมก็
ภูมิใจมาก
ก็คุณก็ต้องบริหาร top model ให้ดีนะครับแต่
อ่ะ
top model อย่างที่ผมบอกคุณไม่ไม่จำเป็นต้องบริหารด้วยเงินนะครับ
ค่ะ
คุณบริหารด้วยความใส่ใจ การดูแล เวลาจอดอยู่ในห้องแอร์ไม่ใช่ไปจอดอยู่ข้างถนนนะครับ แล้วก็ maintenance ก็คือต้องดูแลตลอดเฮ้ยมีน้ำมันอะไรรั่วไหมสตาร์ทติดไหมไฟขาดหรือเปล่าประมาณนี้
อ่า เอาละค่ะตอนนี้ก็ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วอยากจะเห็นข้างนอกและเห็นข้างในบ้างไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยดีกว่าพี่ปอ
ปะ โอเค
โอเค
โบราณไหม นี่นี่คือเกียร์
คลาสสิก คลาสสิกเหมือนอยู่เหมือนอยู่ในหนังอะพวก
เห็นไหม
Back to the Future อะไรเงี้ย
เออ เออ
<laughs> แต่ข้างในไม่ขนาดนั้น
ถ้าย้อนมันประมาณยี่สิบปีที่แล้ว
อ่า
เห็นไหมเหมือนที่พี่บอกเลยมาว่า มันโบราณมากมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีเลยแบบแม้กระทั่งคำว่าทัชสกรีนวิทยุนี่คือแบบโบราณขั้นเทพ
ยังใช้นิ้วกดอยู่เลยอะ
ใช่แล้วไม่มีแบบ ยู เอส บี ยู เอส บี ไม่ต้องคุยกันนะ
อ่า
เสียงโคตรแย่เบาะโคตรแข็งร้อนแน่นอนเครื่องอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
แต่นี่คือเสน่ห์ที่ผู้ชายทุกคนอยากได้ โอเคปะ
โอเค
มาเดี๋ยวเราไปลอง
top model
เดี๋ยวเราไปลองซิ่งกัน สำหรับ Ferrari สามหกศูนย์ นะครับที่บอกว่าแต่ง ซี เอส เต็มๆทั้งคันแบบนี้บอกเลยนะครับว่าคันนี้ใช้เวลาทำกว่าจะแต่งได้อย่างนี้เป็นปีนะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อเลยนะครับสนใจที่จะซื้อเนี่ยผมบอกได้เลยว่าราคาขายพร้อมจะนำไปครอบครองเนี่ยนะครับราคานี้คือ แปดล้านห้าแสน บาทนะครับแล้วก็แปดล้านห้าแสนบาทเนี่ยคุณสามารถจัดไฟแนนซ์เนี่ยใช้เงินดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณสักสองล้านห้าแสนเข้าไฟแนนซ์ได้สักหกล้านนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมการันตีให้นะครับว่ารถคันนี้นะครับในแต่ละปีเนี่ยนะครับเรา discount เนี่ยต้องบอกว่า คุณมาขายผมเนี่ยผม saving เนี่ยหักไปเนี่ยปีแรกล้านห้าปีที่สองหักอีกล้านหนึ่งปีที่สามหักอีกล้านหนึ่งปีที่สี่หักอีกล้านหนึ่งเท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยค่าเสื่อมของรถเนี่ยตกเดือนละแสนน่ะแสนนิดๆปีแรกผมหักล้านห้าล้านห้าหารสิบสองก็ตกเดือนละแสนหน่อยๆค่าความเป็นเจ้าของ Ferrari เนี่ยคุณซื้อไปนะคุณขับหกเดือนผมก็หักตามอายุนะครับปีแรกล้านห้าปีที่สองหนึ่งล้าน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 ไม่มีรถยี่ห้อไหนในโลกนี้ทำได้แบบนี้แน่นอนครับผมมั่นใจว่ามันเป็นรถที่ สามารถรับประกันราคาได้แล้วก็ราคาไม่ตกนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้จากราคาขึ้นที่สูงที่สุดเนี่ยตกถึงจุดต่ำสุดแล้วหลังจากนี้ Ferrari มีแต่ขึ้นเพราะว่าเป็นของที่ Limited Edition Unique จริงๆนะครับใครที่กำลังสนใจอยู่นะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ผมมีคันเดียวถ้าใครกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะมีรถเก็บในคอลเลกชันห้ามพลาดครับกับ Ferrari สามหกศูนย์ Modena แต่งเต็มที่สุดในประเทศไทยคันนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับขอบคุณครับ